วิธีการจองซื้อนะครับพันธบัตรออมทรัพย์ ปีงบประมาณ 2568 นะครับครั้งที่ 1 จากธนาคาร CIMB ไทยนะครับวิธีการจองซื้อของธนาคาร CIMB ไทยเนาะ เนื่องจากว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือพันธบัตรกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ 2568 นะครับ รุ่นอายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 2.65% ซึ่งจะเปิดจองซื้อวันที่ 13 14 15 พฤษภาคม 2568 ในเดือนนี้แหละนะครับ จะเปิดผ่านนะครับ 6 สถาบันหลักๆนะครับ 6 สถาบันหลักๆหนึ่งในนั้นคือธนาคาร CIMB ไทย เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจองซื้อกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เปิดจองซื้อนะครับผ่านแอป CIMB ไทยหรือธนาคาร CIMB ไทยทุกสาขานะครับเริ่มต้นลงทุน 1,000 บาทไม่จำกัดวงเงินซื้อขั้นสูงนะครับจัดสรรเป็นรูปแบบ small lot first คือจัดสรรทยอยจัดสรรรอบละ 1,000 บาทวนไปเรื่อยๆนะครับ จนครบวงเงินการจองซื้อนะจองดอกจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือน3เดือนจะให้ดอกเบี้ยทีหนึ่งนั่นเองนะครับคำเตือนผู้ลงทุนทำความเข้าใจรหัสสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ มาดู 6 ขั้นตอนวิธีการจองซื้อผ่านแอป CIMB ไทยนะครับจองซื้อพันธบัตรกัน ขั้นตอนที่1นะครับเข้าแอป CIMB ไทยเสร็จแล้วนะครับไปที่การลงทุนนะเมนูการลงทุนเลือกพันธบัตรรัฐบาลนะครับพันธบัตรรัฐบาล เมื่อมาที่ พันธบัตรรัฐบาลแล้วเราจะเห็นพันธบัตรที่เปิดจองซื้อณขนาดนั้นนะครับอยู่นะให้ทำการเลือกรุ่นที่เราจะจองซื้อนะครับในรุ่นปี 68 มันมีรุ่นเดียวนะครับก็คือ อายุ 7 ปีเนาะ นะครับก็กดเลือกไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ข้างบนมันจะขึ้นชื่อนามสกุลบัญชีเรานะครับเพราะว่ามันต้องหักเนาะหักบัญชีเราไปที่พันธบัตรนะครับไปที่บัญชีพันธบัตร ให้ดูรายละเอียดให้ดีนะครับว่าใช่พันธบัตรที่เราต้องการจะจองซื้อไหมกดยืนยัน พอยืนยันปุ๊บแจ้งผลการดำเนินการจอง พันธบัตรนะครับมันจะแจ้งไปที่อีเมลเพื่อยืนยันทำรายการด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 รอรับอีเมลประกาศผลการจัดสรรและ MS นะครับหรือมีการคืนเงินคือต้องเข้าใจก่อนว่าพันธบัตรนะครับ เราสามารถจองซื้อนะได้เลยนะจองซื้อเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมไม่จำกัดกะวงเงินขั้นสูงในการจองซื้อแต่นะครับมันมีในส่วนของตัววงเงินจัดจำหน่ายอยู่นะครับวงเงินจัดจำหน่ายผ่าน 6 สถาบันทางการเงินคือ 25,000 ล้านบาท ซึ่งบางคนจองซื้อนะครับเยอะอย่างเช่นจองซื้อ 3 ล้านอย่างเงี้ยนะครับแต่ เมื่อได้รับการจัดสรรจริงๆคือได้รับแค่ 2 ล้านอีก 1 ล้านเขาก็จะคืนให้ใน 2 วันทำการถัดมานั่นเอง นะครับเพราะนั้นเราสามารถจองซื้อเท่าไหร่ก็ได้แต่จะได้ รับวงเงินจริงๆเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จองซื้อว่ามีคนสนใจมากขนาดไหนมารุมจองซื้อกันเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 6 จะเป็นการติดต่อ สาขาใกล้บ้านเพื่อทำการขอรับสมุดพันธบัตรหรือไปอัปเดตนะคือใช้สมุดเล่มเดิมก็ได้แล้วก็ไปอัปเดตพันธบัตรซะ นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนั่นเอง 6 ธนาคารชั้นนำที่คุณสามารถจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์หรือจะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือพันธบัตรที่กระทรวงการคลังได้ออกมาให้จองซื้อนะครับก็สามารถที่จะจองซื้อได้ผ่าน 6 ธนาคารได้แก่ธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงศรีนะครับธนาคาร CIMB ไทยนะครับซึ่งผู้ที่จองซื้อได้ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็วงเงินการจองซื้อนะครับทั้งหมดเลย 6 ธนาคารเนี่ยมีวงเงิน 25,000 ล้านบาท นะครับจองซื้อขั้นต่ำเพียงแค่ 1,000 บาทและก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงแต่คุณจะได้การจัดสรรครบตามวงเงินหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนผู้จองซื้อนะครับมีผู้จองซื้อเยอะขนาดไหนเพราะหลักในการจัดสรรนะครับของธนาคารชั้นนำเนี่ยจะใช้หลัก small lot first ก็คือการจัดสรรเป็นรอบๆนะครับรอบละ 1,000 บาทก่อนนะครับให้ ทุกคนนะครับได้ 1,000 บาทในรอบแรกรอบ2ได้ 1,000 บาทรอบ3ได้ 1,000 จัดสรรไปเรื่อยๆนะครับจนจะกว่าจะเต็มวงเงิน 25,000 ล้านบาทเท่ากับว่าถ้าในรอบนั้นนะครับถ้าในการจองซื้อพันธบัตรรอบนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมีคนจองซื้อเยอะนะครับสมมุติจองซื้อเยอะนะครับแล้วมาลองจัดสรรแบบ small lot first ได้กันคนละ สูงสุดคือ2ล้านถ้าคุณจองซื้อ5ล้านคุณก็จะได้จัดสรรแค่2ล้านบาทอีก3ล้านบาทเดี๋ยวเขาจะคืนคุณนี่คือหลักการจัดสรรนะไม่ใช่ว่าคุณจ่ายเงิน5ล้านปุ๊บแล้วคุณจะได้รับการจัดสรร5ล้านเป๊ะๆเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับจำนวนคนเนาะ นะมันจะไม่เหมือนกับการจัดสรรผ่านนะครับแอปเป๋าตังที่เป็นในรูปแบบของfirst come first serve นะครับก็คือมาก่อนได้ก่อนอันนั้นน่ะคือแย่งกัน แต่อันเนี้ยไม่ต้องแย่งคือคุณจะไปจองวันสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็นจะต้องรีบไปจองวันแรกอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะนั้น6ธนาคารชั้นนำนะอย่าลืมนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะออกคลิปวิดีโอว่าวิธีการจองซื้อผ่าน6ธนาคารชั้นนำเนี่ยมีวิธีการจองซื้ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีการออกคลิปวิดีโอให้ดูนะเพราะนั้นไล่ดูนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าของพันธบัตรออมทรัพย์ห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ